จากนี้ยังมีเครื่องที่สร้างอากาศบริสุทธิ์ภายในรถยนต์ Fresh Air To Go ซึ่งรถยนต์ปัจจุบันกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต สังเกตได้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ภายในห้องโดยสารของรถยนต์เป็นเวลานาน แต่ถึงอย่างนั้นบางครั้งเราก็ละเลยที่จะดูแลสภาพอากาศภายในรถของเรา ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ เชื้อโรค เชื้อรา แบคทีเรียต่างๆ จึงเริ่มสะสมตามเบาะนั่ง คอนโซล พรมปูพื้น เพดานรถ หรือแม้แต่ภายในช่องปรับอากาศของเครื่องยนต์ แต่เทคโนโลยีภายใน Fresh Air To Go ที่ได้รับเอกสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวจาก NASA ท่านจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ปราศจากเชื้อโรค ไวรัส และแบคทีเรีย และไม่ใช่แค่เพียงอากาศภายในรถยนต์เท่านั้น ที่ท่านจะได้รับประโยชน์จาก Fresh Air To Go เพราะเทคโนโลยี RCI จะทำการกำจัดสิ่งสกปรกทำให้ท่านมั่นใจได้ว่า ภายในรถยนต์ของท่าน เป็นพื้นที่ที่มีอนามัยที่ดีต่อสุขภาพของท่าน Fresh Air To Go ยังมีไอออนเทคโนโลยี ซึ่งทำหน้าที่กำจัดฝุ่นละอองและสารก่อภูมิแพ้ สะอาดทั้งอากาศและพื้นผิว ปกป้องทุกการเดินทาง